ซึ่งเรื่องหลังนี่อย่างที่บอกนะครับก็ต้องไปตรวจสอบเลยว่าเป็นไปตามกฎหมายหรือบางคนอาจจะทำผิดกฎหมายหรือเปล่านะฮะ รองอธิบดีกรมสรรพากรครับคุณเกรียงศักดิ์ประสงค์สุพานครับบอกว่าหลังจากที่ได้มีการออกร่างพรบนะครับมาตรการป้องกันการกำหนดราคาโอนระหว่างบริษัทห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่มีความสัมพันธ์กันอันนี้มีผลบังคับใช้ไปแล้วเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วตอนนี้คือพรบออกมาแล้วปีที่แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการออกกฎหมายลูกครับมารับกับพรบนี้มีทั้งหมด5ฉบับตอนนี้ก็เสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติไปแล้ว2ฉบับนะครับเหลืออีก3ฉบับเตรียมเสนอกันเร็วๆนี้ในตัวกฎหมายลูกก็จะมีการกำหนดให้บริษัทที่เข้าข่ายฮะการเป็นบริษัทในเครือมีรายได้ไม่ต่ำกว่า200ล้านบาทอะไรแถวๆนี้นะฮะเป็นเงื่อนไขของเขา อันนี้ต้องเปิดเผยข้อมูลฮะตามที่กฎหมายกำหนดให้กับทางกรมสรรพากรทราบข้อมูลหลักๆที่ต้องเปิดเผยเช่นบริษัทในเครือคุณน่ะกี่แห่งมีการทำธุรกรรมกันไหมมีการซื้อการขายการทำธุรกรรมหรือเปล่านะฮะระหว่างบริษัทที่อยู่ภายใต้เครือเดียวกันก็ต้องยื่นไฟล์เอกสารต่างๆผ่านทางออนไลน์นะครับแล้วก็ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้นิติบุคคลไปพร้อมๆกันก็คือทำเป็น e-filing ฮะยื่นพร้อมๆภงด50ไปเลยการถ่ายโอนราคาระหว่างบริษัทในเครือเนี่ยฮะเขาบอกว่าเป็นปัญหาที่จริงๆต้องจัดการกันมานานและเป็นตัวหนึ่งแหละในการไปกัดไปกร่อนฐานภาษีหลักการก็คือว่าการป้องกันการกำหนดราคาสินค้าฮะหรือว่าอาจจะไปเรียกเก็บค่าตอบแทนระหว่างกลุ่มบริษัทในเครือที่ไม่เป็นไปตามกลไกตลาดอาจจะสูงไปบ้างต่ำไปบ้างบริษัทเองกำไรก็จะไม่เป็นไปตามกลไกตลาดที่จะมีผลต่อการเสียภาษีด้วยซึ่งการกำหนดรายได้ขั้นต่ำที่200ล้านบาทขึ้นไปครับก็จะได้ไม่ไปส่งผลกระทบกับ SME ทำให้มีภาระการใช้จ่ายในการจัดเตรียมข้อมูลเพิ่มขึ้นส่วนบทลงโทษฮะกรณีที่เข้าข่ายและคุณมีบริษัทอยู่ภายใต้เครือเดียวกันคุณมีบริษัทลูกหลานเนี่ยนะฮะแล้วคุณก็มีการซื้อขายระหว่างกันด้วยรายได้ไม่ต่ำกว่า200ล้านบาทด้วยอันนี้ต้องรายงานแต่คุณไม่ยื่นรายงานหรือยื่นแต่ไม่ครบอันนี้ปรับไม่เกิน 200,000 นะฮะในขณะที่บริษัทที่มีความสัมพันธ์และต้องยื่นข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทในเครือให้กับกรมเช่นนิติบุคคลหนึ่งไปถือหุ้นในอีกนิติบุคคลหนึ่งไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อมไม่น้อยกว่า 50% ของทุนทั้งหมดหรือว่าผู้ถือหุ้นหรือว่าผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับซึ่งไปถือหุ้นไปเป็นหุ้นส่วนในนิติบุคคลหนึ่งไม่ว่าโดยตรงหรือว่าโดยอ้อมไม่น้อยกว่า 50% อันนี้เข้าข่ายต้องรายงานแล้วนะครับ ยกตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมครับเช่นมีบริษัทอยู่2บริษัทเองเขาเป็นเรียกว่าบริษัทในเครือเดียวกันคือพูดง่ายผู้ถือหุ้นคนเดียวกันหรือไม่ก็เป็นบริษัทเดียวกันบางทีเขาขายของให้กับคนอื่นเนี่ยขายให้ถูกกว่าขายให้บริษัทในเครือถามเอาแล้วทำไมขายให้บริษัทกันเองแพงกว่าคือเขาจะย้ายกำไรฮะอาจจะย้ายกำไรจากบริษัทหนึ่งไปบริษัทหนึ่งช่วงหนึ่งอยากจะย้ายกำไรกลับคุณก็ขายของให้ถูกกว่าเวลาที่ไปขายให้กับคนอื่นก็ต้องดูว่าวันช่วงนั้นน่ะเขาอยากให้กำไรบริษัทไหนมีมากขึ้นหรือว่าน้อยลงอันนี้เป็นการผ่องถ่ายกำไรนะครับมันแล้วมันก็บางทีไปมีผลทางด้านภาษีด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะเรียกว่าไม่ได้ถูกต้องนะครับในแง่ของการโอนย้ายกำไรถ้าเกิดว่าทำผิดไปจากลักษณะปกติอันนี้โดนตรวจสอบแน่นอนครับ